ครับ สวัสดีครับพบกับโอปยะครับช่อง
นะ
อุ๊บวิริยะ ชาแนลมาอีกแล้วนะครับ ทุเรียนร้อนๆเอ้ยทุเรียนหวานหวานหอมหอมๆวันนี้ เดี๋ยวพูดกับทุเรียนภูเขาไฟลูกที่สองนะครับ วันนี้มังกรเล็กไม่มากินนะเขาบอกเขาจะอะไรนะควีนลดทุนใช่ไหมฮะหอมเลยนะ
มันแตกแล้วเนี่ย
ฮะ
แตกแล้ว
โอ้แตกแล้วปอกสบายเลย <laughs> ก็จากไร่ สุริยะนะฮะไร่สุริยานะฮะที่ กันทรรักษ์นะฮะจังหวัดศรีสะเกษนะฮะคุณรุ้ง แล้วก็ลูกศิษย์น้องน้ำทิพย์ส่งมาให้ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูชาไทยจะแสดงฝีมือปอกนะครับ กินด้วยกันนะครับ มาเลย ทำไง ทำเป็นไหม จะได้กินไหมนะเฮ้ยทำไมถือมีดอย่างนั้นล่ะ เฮ้ยลึกลึกไปลึกไป อย่าลึกไป ลึกไปอาชาไทยลึกไป
ไม่ลึก ลึกตรงไหนไม่ลึก
เออเออโอเคเห็นไหมวิธีการง่ายมากนี่ผ่าหัวนะครับ มันจะเป็นลายเห็นไหมแล้วก็แงะเลยเห็นไหมโอ้โหสบายมากเนี่ยเพิ่งปอกทุเรียนเป็นเมื่ออายุ 62 ปี <laughs> นะครับคุณชาไทยเป็นไงความรู้ใหม่เป็นไงดีไหม เห็นไหมง่ายเลยนะเห็นไหมมาเลยเห็นไหมได้กินแล้วแป๊บเดียวเห็นไหมใครบอกว่าปอกทุเรียนยากง่ายจะตายอุ้ยมาเลย กินไหวเหรอ โชว์เดี๋ยวโชว์เนี่ยภูงามๆเลยเนี่ยถอดแมสมาเถอะมานี่นะครับ <laughs> กินด้วยกันหอมมากวันละลูกละลูกพอละ คุณจะไทยไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวอ้วน นะอ้วนไหม
แต่
ฮะอ้วนไหม โอ้ฝั่งนู้น
อืม
กินข้าวแล้วก็มากินทุเรียนกันต่อนะครับ ที่ลมเย็นๆ
เท่าเมื่อวานเลยอะ
เหรอมาตรงนี้ โอ้โห งามมากเลยดูดิ ลูกนี้ก็ประมาณ1,500 ถึง 2,000นะครับ เพราะว่าพอเข้าห้างแล้วโลละ400 ถึง 500นะครับ ก็จะได้กินปีละครั้งนะครับ เดี๋ยวโควิดซาปีหน้าไปที่ไร่แน่เลย ไร่สุริยาอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ เป็นไงอ่ะโชว์ท่านผู้ชมหน่อย รสชาติเป็นไง ทุเรียนคงจะน่าจะวายเลยเนาะเพราะมันนิ่มเนาะถ้าเรากิน
แสดงว่าเขาเลือกมาเนี่ยคือแบบกินได้เลยอ่ะ
อย่างดีอะก็ส่งมาตั้งแต่วันอาทิตย์อะ
ไม่ต้องรอกินได้เลยอ่ะเขาเลือกมา ที่รอหลายวันมาเลยเละ
ก็เราไม่รู้ว่า เป็นมันปอกง่ายตอนที่ปอกไปเลยใช่ไหม
มันไอ้นี่เฉยๆครับมันสุกแล้วมันจะแตกมันจะปอกง่าย
ไม่ถ้าไม่สุกอะถ้า
ถ้าไม่สุกก็จะปอกยากหน่อยผมว่า
อร่อยมากครับ สวยแล้ว ก็โอเคนะก็กินได้นะนะบางคนชอบกินนิ่มๆนะ กินยั่วแฟนคลับพี่โอ๊คครับมารีบ
ได้
เม็ดไม่ใหญ่นะครับ รสชาติแตกต่างกับทุเรียนไทยไหมชาไทยทุเรียนในอะไรทุเรียนแถวระยองแถวใต้แตกต่างไหม
มันจะหวานอ่ะ
มันจะหวานเลยนะหวานละมุนเหรอ นี่ของไทย
ของพี่เลยนะ
แบ่งไป
เหลืออีกเยอะ
กินทุเรียนกันทุกวันเลยบ้านนี้ จริงถ้ากินสัก2 วันก่อนนะคงจะอร่อยกว่านี้เหรอ ก็เยอะเนาะเยอะไหม บางคนชอบกินอะไรนะกรอบๆบางคนชอบกินแบบนิ่มๆใช่ไหม กินเหมือนกันใช่ไหมนิ่มเหมือนกันหมดเลยฮะ ถือว่าเยอะไหม
เยอะ
ไม่หมดอ่ะ ครับ
ถ้าเอาไปขายน่าจะได้หลายกล่องอ่ะถ้าเทียบกับ
เหรอ เหรอ ฝนตกอ่ะฝนมาแล้วฝนตกเลยโอเคนะครับทุเรียนรอบเย็นโอ้ยมาแล้วชาไทย
ตก น่าจะได้ประมาณสองกล่องนะ สองกล่องอ่ะประมาณ 600อ่ะ
ฝนตกนะครับ
600-700ได้
งั้นปิดก่อนแล้วกันเนาะฝนตกแล้วนะครับจะย้ายที่แล้วไม่ไหวแล้วฝนสาดนะครับงั้นพี่อุ๊บปิดก่อนนะครับเงินฝนสาดแล้วนั่งอยู่ช่องลมนะครับ ครับก็กินเผื่อทุกคนด้วยนะครับชาไทยอะไรโชว์หน่อย <laughs> โอเคครับปิดก่อนนะครับฝนมาแล้วนะครับสวัสดีครับ